จากการทดสอบแล้ว ใช้กำลังหมุน stepping motor ตัวใหญ่ ใช้อัตราการหมุน ขนาดนี้ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 10 โวลต์ แต่ถ้าเพิ่มความเร็วรอบสูงขึ้นกว่านี้มันก็จะได้ประมาณ 20 โวลต์ ซึ่งสามารถ มันต้องไปพักไฟที่แบตเตอรี่ ป้อนประจุไฟตัวนี้ไปค้างที่แบตเตอรี่ แล้วค่อยเอาแบตเตอรี่เป็นตัวจ่ายเข้าไดเพื่อให้ไดปั่น ไดก็จะกินมา 14 โวลต์ 4 โวลต์มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 6 โวลต์สามารถ ที่แน่ๆใช้ หลอด LED ติด โวลต์ก็หายไปอยู่ 9 โวลต์ ไฟเหลืออยู่ 9 โวลต์กว่าสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ ผ่านตัวแปลงมา สามารถชาร์จมือถือได้ LED ติด ตามหมุนขนาดนี้ แต่ถ้าเพิ่มความเร็ว ไอ้เฟืองทดเข้าไปเพิ่มความเร็วให้มันเร็วกว่านี้ ซึ่งถ้าใช้เฟืองตัวนี้ใหญ่ไป กำลังดึงจะสูง มันจะกินกำลังของไดตัวนี้ ต้องทำให้เล็ก แต่ว่าเราไปเพิ่มไดตัวนี้ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อทดอัตรารอบตัวนี้ อันนี้คือทดสอบ ความเร็วรอบขนาดนี้ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ 10 โวลต์ ถ้าเร็วกว่านี้อีกเท่านึง เดี๋ยวต้องใช้อัตราทดแบบ ของดาวเคราะห์ หมุนหนึ่งรอบ หมุนหนึ่งรอบ ตัวนี้จะมาสามรอบ ไดจะไม่กี่กำลังเท่าไหร่ 1 3 1 ต่อ 3 หรือไม่ก็เพิ่มผู้เล่ตัวนี้ไป แต่ถ้าเพิ่มตัวนี้ใหญ่ขึ้น มันจะกินกำลัง ตัวนี้จะหนืดมาก เราต้องอาศัยว่าไปเพิ่มตัวไดเอาผู้เล่ไดเอา เพื่อให้อัตรานี้เพิ่มความเร็วตัวนี้เอา ไม่ต้องเพิ่มเฟือง เพราะว่ามันกินกำลัง เพื่อประการ save ไดไฟไดมากที่สุด มันก็จะเหลือไฟไว้ใช้ ซึ่งโอกาสไฟฟรีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ทำได้ ตอนนี้ก็ 9 โวลต์กว่า 9 คงที่ หลอด LED หลอด ตัวเล็กก็ได้ แต่สามารถหมุนไปเงี้ยถ้าปั่นเราสามารถทำชาร์จมือถือได้สบายเลย ไฟยิงประมาณ8 โวลต์ แต่ว่าอยู่ที่ความเร็วถ้าความเร็วสูงก็แต่ว่ามันต้องไปพักในผมทดสอบใส่ถ่าน สามารถชาร์จถ่านได้ 5 โวลต์ หมุนพักเดียวเต็มเอียดเลย นั่นแสดงว่ามันก็ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้แต่เราต้องมีแปลงใส่อะไร 4708 ตัวนั้นไปอ่ะสามขาที่ว่า แปลงกระแสให้เหลือ 5 โวลต์ไม่งั้นเดี๋ยววงจรช็อต แต่เนี้ย9 ได้ 9 โวลต์หมุนช้าๆเป็น stepping นี่ก็ stepping อันนี้ไฟ6เส้นอันนู้น4เส้น6เส้นก็ต่อผ่านไดโอดมา แล้วก็เรียงจากกระแสใหม่มี capacitor ช่วยซับกำลัง มันก็ ถ้าไม่เรียงกระแสมันก็จะไม่ได้พลังงานไฟฟ้า มันจะไม่มีบวกมีลบ อย่างเงี้ยมันก็ หมุนเรื่องคืน เผื่อไฟดับ เดี๋ยวจะไปไว้ที่อู่นู้นไว้ติดไฟ LED เดียวพอหลอด LED มันกินไฟน้อย ก็จะมีหลอด LED เนี่ย ยาวๆแจ่มอยู่ 12 โวลต์ ซึ่งเราต้องเพิ่มรอบตอนนี้รอบมันช้าไปเราต้องเพิ่มรอบให้ไวกว่านี้มันก็จะ เงียบด้วยไม่ดังด้วย ก็อาจจะใช้เป็นติดเป็นใบพัดไอ้ตัวนี้เป็นใบพัดเอาแรงลม คราวนี้แรงลมมันไม่คงที่ไม่ต่อเนื่อง แต่ว่ามันก็ต้องมีจะให้ดีอ่ะ ต้องเอาไฟแปลงไฟพักที่แบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่ยิงไปที่ไดปั่นอีกทีนึงมันก็วนนี้ให้วนอย่างเงี้ยได้อยู่ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันยิงตรงเลยอ่ะมันจะมีไฟสังเกตไฟมันจะบูบปับบูบปับไฟไม่คงที่ อันนี้คือการทดสอบทดลองว่าโอกาสเป็นไปได้มีไหม ก็ 80% ที่ว่าสามารถทำได้ เพียงแค่เพิ่มรอบ รอดูต่อไป